สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชวนเพื่อนๆทำคุกกี้ดอกไม้เอาไว้ต้อนรับวาเลนไทน์วันแห่งความรักกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เตรียมดอกไม้ที่เราจะมาตกแต่งเป็นดอกไม้ที่กินได้นะ เอาไปจุ่มน้ำแล้วก็เอามาวางไว้บนกระดาษทิชชู่ให้มันแห้งนะคะ เตรียมไว้เด็ดไว้เป็นดอกเล็กๆได้เลย จากนั้นก็ไปเตรียมเนยค่ะ วันนี้ใช้เนยจืด หนึ่งร้อยกรัม ให้เพื่อนๆนำออกมาไว้นอกตู้เย็นรอให้เขาแบบเริ่มนิ่มนะคะ ค่อยตี ตอนนี้มันก็ยังแบบแข็งๆอยู่นะคะ ยังตีไม่ได้เนาะ เดี๋ยวรอสักครู่นึง พอเริ่มนิ่มแล้วเราก็จะนำมาตีผสมกับน้ำตาล วันนี้เอาใจคนรักสุขภาพนะคะ ก็จะเลือกใช้เป็นน้ำตาลหล่อฮั่งก๊วยนะคะ เป็นน้ำตาลที่แบบไม่มีแคลอรี่นะ แต่รสชาติหวานอร่อยเหมือนน้ำตาลทรายทั่วไปเลย นี่ค่ะเราใช้ตัวนี้ จริงๆเขามีขายตามออนไลน์เยอะแยะมากมายหลายยี่ห้อนะคะ ลองไป search หาข้อมูลได้ เสร็จแล้วก็ตีจนน้ำตาลละลายเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ไข่แดงลงไปหนึ่งฟอง ตามด้วยกลิ่นวานิลาสักประมาณครึ่งช้อนชา แล้วก็ตีให้เข้ากัน ต่อไปก็จะใส่แป้งนะคะ วันนี้ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัม แล้วก็ใส่เกลือลงไปสักครึ่งช้อนชา เราจะทำการร่อนแป้งลงไปเลยค่ะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ ก็รู้สึกว่ามันแบบนิ่มๆแฉะๆไปนิดนึงนะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มแป้งไปอีกสักประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจว่าควรจะใส่เยอะมากน้อยแค่ไหนแนะนำว่าให้ค่อยใส่ทีละน้อยก่อน ถ้ามันยังแฉะอยู่ก็ค่อยๆเติมไปเรื่อยๆนะคะ จากนั้นก็นวดจนทุกอย่างเข้ากันดี แล้วเราก็จะมาทำการรีดให้มันบางนะคะ เป็นแผ่นบางๆ เพื่อที่จะทำการขึ้นรูปตัวคุกกี้นั่นเอง ความหนาบางแล้วแต่เพื่อนๆนะคะ อันนี้เราก็จะกดให้มันแบนนิดนึง แล้วก็จะใช้ไม้นวดขนมปังเนี่ยช่วยกลิ้งให้หน้ามันเรียบอีกทีนึงค่ะ แล้วก็ใช้พิมพ์คุกกี้มากดให้มันได้รูปตามต้องการเลยนะคะ สำหรับสูตรนี้ส่วนผสมมันจะค่อนข้างนิ่ม เพราะฉะนั้นแนะนำว่าเอารูปทรงที่แบบง่ายๆนะคะ ไม่ต้องเป็นขอบหยักโค้งหรือว่าเป็นแหลมๆนะคะ แบบนั้นมันจะแบบเวลาเรา เอาไปใส่ในถาดมันจะเสียทรงได้ง่ายนะคะ เพราะว่าส่วนผสมค่อนข้างนิ่มค่ะ นี่ได้เลยนะคะ ก็แซะออกไปใส่ถาดอบค่ะเราจะทำการอบประมาณสัก สิบห้า นาที ไฟบนล่าง หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาประมาณนั้นนะคะ เพื่อให้ตัวคุกกี้นี่มันสุก คือค่อนข้างสุกเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วก็พักไว้ให้เขาแบบอุ่นๆก่อนที่เราจะนำดอกไม้มาตกแต่ง ก่อนที่จะตกแต่งดอกไม้แนะนำว่าให้ทาไข่ขาวก่อนนะคะ มันจะช่วยให้ตัวดอกไม้เนี่ยมันยึดกับคุกกี้ได้ดีขึ้นนั่นเอง สำหรับดอกไม้ก็จะใช้ดอกไม้ที่กินได้นะคะ หาซื้อได้ในออนไลน์นะคะ เขาจะส่งแบบสดๆเลยนะ แล้วก็แนะนำว่าถ้าใครได้มาแล้วให้รีบทำเลย อันนี้เราทิ้งไว้ประมาณ สองสาม วันอะดอกไม้มันไม่สดมันก็จะเริ่มเหี่ยว แล้วมันก็จะจัดรูปทรงได้ยาก แล้วก็จะไม่ค่อยสวยอะนะคะ ถ้าเราอบดอกไม้ตั้งแต่ตอนแรกพร้อมคุกกี้เคยทำแล้วนะมันไหม้นะคะ แล้วก็ดอกไม้สีซีดแบบไม่สวยเลย เพราะฉะนั้นวิธีนี้จะดีที่สุดค่ะ ค่อยๆตกแต่งตามชอบได้เลย ถ้าใครไม่มีแหล่งซื้อนะ ดอกไม้กินได้เนี่ย ลองสังเกตรอบบ้านนะคะ ว่าดอกไม้มันมีชื่ออะไร แล้วก็ลอง search หาข้อมูลดูว่ากินได้หรือเปล่านะคะ มันจะมีเพจ Facebook ด้วยนะ เขาจะรวมกลุ่ม ดอกไม้กินได้ ก็ลอง search หาข้อมูลดูค่ะ แล้วก็ก่อนจะนำเข้าอบอีกรอบเนี่ย ก็ใช้ไข่ขาวทาเพื่อป้องกันไม่ให้ดอกไม้เราแบบเฉาจนเกินไป หรือว่าสีมันจะ drop ลงเกินไปนะคะ บางคนก็จะใช้เป็นน้ำตาลไอซิ่งโรยก็ช่วยได้เหมือนกัน แล้วก็ไม่ต้องอบนานนะคะ รอบนี้จริงๆคุกกี้เรามันสุกแล้ว เราจะอบแค่พอให้ไข่ขาวเนี่ยมันแห้งแค่นั้นเอง ประมาณสัก หนึ่งถึงสาม นาที นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว สีดอกไม้ก็ drop ลงไปนิดเดียวนะคะ ไม่ได้เยอะมากนะคะ ดูสวย จากนั้นก็พักให้เย็นสนิทนะคะ แล้วก็ค่อยเอาเข้าตู้เย็นก็จะช่วยให้กรอบมากขึ้น คุกกี้ตัวนี้มันจะไม่ใช่คุกกี้แบบกรอบนะคะ มันจะออกไปทางนุ่มมากกว่า การใส่ตู้เย็นก็จะช่วยให้แบบดูแบบกรอบมากขึ้นกว่าไม่ใส่นะคะ รสชาติอร่อยมากแนะนำเลยค่ะ ลองดูค่ะสูตรนี้